วันนี้นะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่จะมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ คุณจะต้องคุยกับตัวเองให้จบก่อนนะคะ คุยว่าเราเนี่ยจะมาทำออนไลน์มาทำเพื่อใครทำไปทำอะไร เราต้องคุยเมื่อเราคุยกับตัวเองจบนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือหนึ่งตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจว่าฉันจะเอาจริงและฉันจะประสบความสำเร็จในการที่ฉันจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ เมื่อเราตัดสินใจเปิดโอกาสเปิดใจตัวเองนะคะ ลองเปิดใจตัวเองเปิดโอกาสตัวเองเนี่ยแหละที่จะเข้ามาทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆนะคะ ข้อที่สองคือประกาศเจตจำนงไปเลย ว่าฉันเนี่ยจะรวยจากออนไลน์ ฉันจะประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์เนี่ยแหละนะคะ เมื่อเราประกาศไปละเราก็ไปหาสินค้าดูซิหาสินค้าหาแบรนด์นี้ว่าฉันจะทำแบรนด์ไหนดี ไปหาดูว่าเราจะเลือก สิ่งไหนดีนะคะว่าที่จะให้ตัวเรานะสามารถที่ทำอยู่บนโลกออนไลน์ได้นะคะ ข้อที่สามเมื่อเราตัดสินใจเรียบร้อยแล้วได้ผลิตภัณฑ์ได้สินค้าเรียบร้อย ข้อที่สามเนี่ยคือนะคะเราจะต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ตัดเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเมื่อเราเรียนรู้เราจะต้องศึกษาให้ลึกซึ้งว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดีอย่างไรข้อดีข้อแตกต่างมันอย่างไร แล้วแบรนด์นี้มันมีข้อดีข้อแตกต่างอย่างไรนะคะ เราต้องศึกษาทั้งสินค้าและศึกษาของแบรนด์ให้ดีนะคะเขามีเพราะว่าในตลาดตอนนี้มันจะคือจะมีซ้ำๆกันเยอะแยะมากมาย เราจะต้องไปศึกษาข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วเราก็ออกมาแบ่งปันนะคะ สิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผลิตภัณฑ์เป็นประโยชน์กับลูกค้าอย่างไรนะคะลองออกมาสร้างตัวตนอะไรก็ได้ออกมาแบ่งปันอะไรก็ได้เพื่อให้ผู้คนเขารักเราเขาศรัทธาเราให้เขาเชื่อเราว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะคะ ลองนะคะลองทำกับสามข้อนี้นะคะ เอาไปทำกันดูนะคะ